สวัสดีจ้าพี่น้องป้องไป โอ้ย ไปเฮ็ดรถมา ย่างมาจ้า บ่ได้กินข้าวเบิดมื้อเบิดเว็นพี่น้องเอ้ย เว้ามาจะผูกคอตาย อ่ะ เซ็งได ใกล้สิไปทางเขาเจ้าแล้วอยู่ น้ำเต้าหู้ ป้าแอนก็สิย่างกลับบ้าน บ่รู้ว่าเพิ่นสิมาฮับบ่มาฮับ ฮอดสนามเด็กเล่นแล้ว เซ็งอะจ้ะ ทางนี้ก็เข้าอุดร แฟนก็สิย่างไปเรื่อยๆ บรรยากาศนะจ๊ะ ก็เพิ่งสิมาฮับ หิว บ่ได้กินข้าวเบิดมื้อ พี่น้องเอ้ย ดีตัวนี้เด้อ บ่มีพี่มีน้อง แล้วสิย่างเมียเรื่อยๆ จนว่าฮอดพี่เล็กมาฮับว่าซั่น ใส่กระเป๋า ย่างไปเรื่อยๆ โอ้ เมื่อยเด้อพี่น้อง มาเห็นน้องเขาขายอยู่หม่องแยกนี้ ก็เลยซื้อ รถก็บ่ได้เอามา มื้อหน้าพุ้นละก็สิไปเอา หาทุนทรัพย์ก่อน โอ้ย เมื่อยพี่น้องเอ้ย มาพ้อเซเว่น เซเว่นอยู่ฝั่งนั้นจ้ะ แม่ก็สิย่างไปเรื่อยๆ จนฮอดบ้านพุ้นละ ดำเบิดมื้อนี้ ตัวดำหมองคล้ำเบิด นี่ต้นของ เบิดมื้อเบิดเว็น ข้าวก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย ไผกระเป๋า ย่างไปเรื่อยๆอย่างนี้ละ ไลฟ์สด ถ่าย YouTube ไปนำเรื่อยๆย่างไปเรื่อยๆจนฮอดพุ่นล่ะ บ้านลุงพุ่นล่ะ ปลูกอังทางเจ น้องเอ้ย ไม่ได้กินข้าวเบิดมื้อเบิดเว้น ได้กินนี่ล่ะ เต้าหู้นุ่มสดว่าซั่นน้องเขาว่า ย่างไปเรื่อยๆ หน้าดำเบิดมื้อนี่ ไปเรื่อยๆ โอ้ทางเมียบ้านกิมๆค่อยย่างไป มีเพลงมาบัดนี้ พุ่นทางเมียบ้าน เบิ่ง ดินเบิ่งหญ้าเบิ่งนี่ไปเรื่อยๆนั่นล่ะจ้ะ โอ้ยเมื่อย ทางไปอุดร อันนี้ก็สิทางเมียบ้าน อยู่ผู้เดียวก็จังซี่ล่ะจ้ะ ญาติพี่น้องบ่มีดอก อยู่ผู้เดียวก็บ่มีผู้ใดคิดฮอด เพิ่นสิมาหาบ่พี่เล็ก ใกล้สิฮอดอบต.แล้วอบต.หนองเม็ก ย่างไปเรื่อยๆนี่แหละจ้ะ ฮ้อน เมื่อย หลงมักเมียเขา คิดฮอดผู้สาวอยู่กรุงเทพฯเด้ คิดฮอดหมู่อยู่กรุงเทพฯ ยามเป็นจั่งซี้ อยู่กรุงเทพฯก็อยู่ผู้เดียว พี่น้องเอ้ย มานี่ก็อยู่ผู้เดียว กินผู้เดียว โอ้ย อย่ามาเห่าเด้อ อย่าเห่า กัดกูบ่ได้เด้ กูยังเมื่อย โอ้ย กิมปิมทางเมือบ้าน แต่สิค่อยย่างเมือ ฮอดยามใดก็ซ่างหามันเถาะ ค่อยย่างไป บ่ทันได้มาฮับเลย โอ้ย ฮ้อน เมื่อย อยู่ผู้เดียวก็ต้องจั่งซี้ล่ะจ้ะ ฝากเอฟซีกดไลค์กดแชร์นี่เด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ <coughs> น้องนุ่งบ่มีดอก <coughs> มีแต่หลานตังเมเท่านั้น พุ้นทางเมือบ้าน ทางเมือบ้านก็มันไกล โอ้ย พี่น้อง พุ้น ทางเมือบ้าน ย่างไปเรื่อยๆนี่ล่ะ บ่เป็นสิมาบ่ติ บ่เป็นสิมาแล้วบ่ติ โอ้ย มาละ ที่นี่แม่นบ่บุ โอ้ย มาละ แม่นบ่นี่ มาละ มาละ มาแล้ว มันมาละ มาฮับละ เมือกันเด้อบัดนี้พี่น้อง กลับละ ลุงมาฮับละ